สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ช่องเล็กๆ ที่บันทึกเสียงหนึ่งของธรรมชาติ การเดินทาง และช่วงเวลาที่หัวใจได้พักหายใจเบาๆ ขอบคุณที่แวะมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ เย็นนี้ผมนั่งจิบกาแฟจากหม้อใบจิ๋ว หม้อเล็กๆ ที่บรรจุความสุขเอาไว้เต็มเปี่ยม แสงอาทิตย์กำลังจะลาไปอีกวัน แต่กลับสาดแสงสุดท้ายอ่อนๆ ลงบนผิวน้ำ ระยิบระยับ เหมือนธรรมชาติกำลังบอกเราว่า วันนี้ก็ยังสวยงามนะ ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงดนตรีของค่ำคืนที่กำลังจะมา ใจเราเองก็เหมือนเวิ้งน้ำนิ่งๆ ตรงหน้า นิ่งแต่ไม่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยบางอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องอธิบาย บางทีความสุขก็มาในรูปแบบของความนิ่ง กาแฟอุ่นๆ สักแก้ว เก้าอี้ตัวเก่า ลมยามเย็น กับแสงสุดท้ายที่ไม่เร่งรีบ นี่แหละลมหายใจอิสระ หากคลิปนี้พอจะเติมพลังใจ หรือทำให้คุณได้ยิ้มเบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเสียงธรรมชาติ เสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ